อีกประมาณ 3-4 เดือนนะครับ ผู้เล่นชาวไทยก็จะได้เล่นเครื่องเล่นใหม่นะครับ Nintendo Switch 2 แล้วนะ แล้วก็เชื่อว่าหลายท่านเนี่ยอาจจะยังมีความงงๆว่า เอ๊ะ ตกลงแล้วตัวเครื่อง Nintendo Switch 2 เนี่ย ถ้าดูเกมเฉพาะเลยนะครับ มีเกมอะไรบ้างที่เราจะได้ประโยชน์แบบเต็มๆเลยนะ ในวิดีโอนี้เนี่ยลุงแมวก็เลยจะคัดนะครับ เกมที่ลุงแมวน่าจะถอยแน่ๆนะครับ บนตัว Nintendo Switch 2 มาแบ่งปันกันนะครับ ว่าอันนี้เป็นเกมที่เป็นแม่เหล็กเพียงพอที่ทำให้ท่านผู้ชมอยากจะซื้อเครื่อง Nintendo Switch 2 หรือเปล่านะ อันแรกนะครับผมก็คือ Mario Kart World นะ เกมนี้เนี่ยเป็นเกมรถแข่งนะครับที่รวม character ของจักรวาล Mario ไว้หลากหลายนะ แล้วก็ในภาคนี้เนี่ยมีแบบเป็น free roam ด้วยนะครับ คล้ายๆเดานะว่าน่าจะคล้ายๆกับ Forza Horizon นะครับ แล้วก็เขาว่ากันว่าอาจจะมี Story Mode ด้วยหรือเปล่า อาจจะซ่อนไว้อันนี้ไม่แน่ใจนะ แล้วก็มีโหมดให้เล่นเยอะมาก รวมไปถึงเล่นออนไลน์ แล้วก็เล่นออฟไลน์กับเพื่อนนะครับผมก็เรียกได้ว่าราคาอาจจะเปิดมา เรายังไม่รู้ว่าราคาไทยจะเป็นเท่าไหร่นะ ที่เมืองนอกเนี่ยก็ 80 เหรียญนะ แต่ว่าหลายคนก็บอกว่าน่าจะเป็นคอนเทนต์จุกๆนะครับผม เกมนี้เนี่ยลุงแมวก็ซื้อแน่ๆนะ แต่ว่าคงซื้อในลักษณะที่เป็น bundle ก็คือซื้อตัวเครื่องใช่ไหมพร้อมกับตัว Mario Kart World เลยนะครับ เกมที่ 2 นะ อันนี้ก็ของมันต้องมีเหมือนกันนะครับ ก็คือ Donkey Kong Bananza นะ อันเนี้ยก็แน่นอนเป็นเกม Donkey Kong ใช่ไหมแต่ว่าเป็น Donkey Kong เกมแรกที่อาจจะเรียกได้ว่าในสายตาลุงแมวเนี่ยเป็นแอคชั่นนะและรู้สึกอยากเล่นนะครับ ดูมันมันมากเลยนะ ตอนต่อสู้ตอนอะไรใดๆบางคนบอกว่าอันนี้มันเหมือนอารมณ์เหมือน Mario Odyssey แต่ว่าเป็นตัว Donkey Kong นะครับ อันนี้ก็พลาดไม่ได้แล้วก็คือมันมีความแบบ แอคชั่นมากกว่าเดิมประมาณหนึ่งนะ ต่อไปนะครับผมเอาเป็นเกมที่เรียกได้ว่าอาจจะเป็น เกมรถแข่งเหมือนกันเนอะแต่ว่ามาอีกสักพักหนึ่งนะครับ ก็คือ Kirby Air Riders นะ อันนี้เรายังไม่มีรายละเอียดนะครับ แต่เราก็เห็นแล้วว่าเป็นเกม อาจจะไม่ได้เรียกว่ารถแข่งอาจจะเรียกว่าเป็นเกมแข่งกัน แต่ว่าอาจจะลอยอยู่บนอากาศเนอะแล้วก็อยู่ในจักรวาลของ Kirby นะครับ ก็น่ารักแน่นอน น่ารักแน่นอน อันนี้ก็น่าจัดอยู่นะ เพราะว่าในช่วงปีแรกเนี่ย ตัว Nintendo Switch 2 อาจจะยังไม่ได้มีเกมอะไรที่เหมือนกับว่าให้เราเลือกมากนะ มีอะไรเราก็จัดมาหมดนะครับผม แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ Hyrule Warriors นะครับ Age of Imprisonment เนี่ย ตัวนี้ก็เขาบอกว่าเป็นเรื่องที่จะเกิดก่อน Tears of the Kingdom นะ ก็คือ น่าจะได้เล่นเป็น เซลดาหรือเปล่านี่รู้มาไม่แน่ใจนะ แต่ว่าคนที่ทำเนี่ยก็คือทีมที่ทำ Warriors นะครับ ก็ทีมที่ทำมุโซนะ ก็ไม่เคยจริงๆลุงแมวไม่ได้เป็นแฟนของซีรีส์นี้นะครับ ก็นี่แหละ Hyrule Warriors ภาคนี้จะลองเปิดใจดูว่ามันเป็นยังไงนะครับ อันนี้คือจริงๆ คือเกมที่เป็นเกมNintendo Switch 2 ในแง่ที่ว่าไม่ลงให้กับเครื่อง Switch 1 นะ แต่ว่าหลังจากนี้ก็จะเป็นเกมที่ลงให้กับ Switch 2 แต่ว่าอาจจะได้ประสบการณ์ที่ดีกว่านะครับ แล้วก็ได้คอนเทนต์เพิ่มนะ แต่ว่า บางอันเนี่ยก็จะเป็นราคาแบบ 80 เหรียญกันนะครับ อันแรกเนี่ยก็คือตัวตามข่าวนะที่ออกมาแล้วนะครับ คือ Kirby and the Forgotten Land Nintendo Switch 2 Edition บวก Star Cross World ตัวเนี้ยน่าจะ 80 เหรียญนะครับ แต่ก็ได้คอนเทนต์เพิ่มด้วยนะ ซึ่ง Kirby ภาคนี้ลุงแมวชอบมากเลยนะ แต่ว่ายังเล่นไม่จบนะครับ ก็ถ้าเกิดได้มันรันอยู่บน Switch 2 60 fps 1080p ใช่ไหม แล้วก็มีคอนเทนต์เพิ่มอ่ะ ก็จะน่ารักมากน้ำตาไหลนะครับ อันนี้ก็คงพลาดไม่ได้นะ และอีกอันหนึ่งคือ Super Mario Party Jamboree นะครับ เป็น Switch 2 Edition นะ แล้วก็แถมคอนเทนต์เป็น Jamboree TV อันนี้ลุงแมวคงไม่ถอยนะ เพราะว่ามันเป็นเกมปาร์ตี้ ซึ่งลุงแมวก็ไม่ค่อยได้เล่นปาร์ตี้เท่าไหร่นะครับผม แต่เชื่อว่ามีหลายคนรอคอยเหมือนกันเนอะ แล้วก็อันนี้ลุงแมวพลาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือ Pokemon Legends นะครับZA นะ หรือ ZA นะครับ ตัวนี้จริงๆลงให้กับSwitch 1 ด้วยนะ แต่ว่าก็ ลงให้กับ Switch 2 ด้วย ถ้ามันออกพร้อมกันลุงแมวก็คงเล่นบน Switch 2 มากกว่านะครับ แล้วก็เช่นเดียวกันเนาะ Metroid Prime 4 เนาะ Beyond ตัวนี้ก็มี Switch 2 Edition ด้วยก็คงเล่นบน Switch 2 นะครับ อันนี้ก็พลาดไม่ได้เหมือนกันเป็นเกมใหญ่นะ แล้วก็ ไม่เท่านั้นนะ เกมที่จะออกมาใน Day 1 เลยนะครับ ซึ่งเราก็รออยู่แล้วนะ ก็คือ Legend of Zelda ทั้ง 2 ภาคนะ Breath of the Wild กับตัว Tears of the Kingdom อันนี้พลาดไม่ได้นะครับ จริงๆ แค่ 2 เกมนี้ก็อาจจะเป็นเหตุผลนะที่ทำให้หลายคนเนี่ยเลือกที่จะซื้อ Nintendo Switch 2 แทน Nintendo Switch 1 แล้วนะ ต่อให้เล่น Zelda จบไปแล้วก็ตามนะครับ มันยิ่งใหญ่ขนาดนั้นนะ แล้วก็ถ้าใครไม่เคยเล่น Zelda 2 ภาคนี้มาก่อน อันนี้คือที่สุดแห่งเกมนะครับ มีคุณค่าทุกประการต่อให้ท่านผู้ชมไม่คิดจะเล่นเกม Switch 2 เลยแม้แต่เกมเดียวนะ แต่ว่าซื้อมาเพื่อเล่น Zelda ทั้ง 2 อันเนี่ยลุงแมวว่าก็สุดยอดแห่งประสบการณ์คุ้มมหาคุ้ม แล้วก็ถ้าเราสมัครตัว Nintendo Switch Online แบบเป็น Expansion Pack อ่ะก็ไม่ต้องเสียเงินเพิ่มนะ ก็คือสามารถที่จะ อัปเกรดนะครับ ได้ฟรีเลยนะ ที่เป็น 4K 60 fps นะ โอ้ น่าตื่นเต้นมาก ก็คือถ้าเรานับดู 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 มีอยู่ 10 เกมนะครับ ที่จะออกเข้าใจว่าจะเป็นปีนี้ทั้งหมดนะ 10 เกม สมมติเราเอาเฉลี่ยนะ เกมสัก 2,300 นะครับ ก็จัดไป 23,000 นะ รวมตัวเครื่องอีกนะ ก็เราควรจะเตรียมเงินไว้สัก 50,000 สำหรับปีนี้นะครับ ในการซื้อเกมของ Nintendo Switch ทั้งหมดนะท่านผู้ชมเล็งเกมไหนไว้นะครับผม แล้วก็มีเกมไหนที่ทำให้ตัดสินใจซื้อแน่ๆหรือเปล่านะ บน Nintendo Switch ก็แบ่งปันกันมาได้ เพราะว่าต้องไม่ลืมว่าเกมเหล่านี้เนี่ย น่าจะเรียกได้ว่าแทบจะทั้งหมดเลยมั้ง ไม่ได้ลงเครื่องอื่นเลยนะ เดี๋ยวลุงแมวขอไล่สายตา ใช่ เกมเหล่านี้ทั้งหมดไม่สามารถหาเล่นได้บนเครื่องอื่นนะครับ ก็เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะเล่นเกมเหล่านี้ก็ต้องเล่นบน Switch เท่านั้นแหละ ก็คิดยังไงก็แบ่งปันความเห็นกันมาได้นะครับ ลุงแมวขอลาไปแล้วนะ เจอกันใหม่วันถัดไปนะครับ ขอให้มีความสุขสงบแล้วก็สุขภาพดีทุกท่าน สวัสดีครับผม